ภาพวัยเด็กของยอร์ชค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของหนุ่มยอร์ชยงศิลป์นะคะ ยงศิลป์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเดบิวต์ศิลปิน KPOP ด้วย จากลูกคุณแม่ลำยองสู่ไอดอล KPOP วัยเด็ก ยอร์ช ยงศิลป์เตรียมเดบิวต์ค่ายดังแล้วล่ะค่ะ หนุ่มวัยใสในวัย สิบเก้า ปี อดีตนักแสดงเด็กเจ้าบทบาทวันเฉลิม ลูกแม่ลำยอง กับละครเรื่องทองเนื้อเก้าล่าสุดนี้โหหนุ่มน้อยของเรานะคะ มีข่าวลือหนาหูว่าได้รับการยืนยันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเปิดเผยคลิปและชื่อของหนุ่มๆเด็กฝึกเทนนีเอ ซึ่งออกมามีชื่อของหนุ่มน้อยที่น่าคุ้นกันนั่นก็คือน้องวันลูกแม่ลำยอง หรือว่าหนุ่มยอดยงศิลป์ชัดๆเลยแหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ทางทีมงานที่ระบุชื่อของสมาชิกในวงไล่เรียงคนหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของหนุ่มยอดรวมด้วย อินสตาแกรมของอูซานเพื่อนเด็กร่วมฝึกร่วมกลุ่มกันก็มีการเขียนระบุว่า ได้เวลาเปิดตัวยอดฮยอง ด้านผู้จัดการคนดังอย่างยอดก็โพสต์ ไอ จี คอนเฟิร์มข่าวนี้ด้วยตัวเองว่า น้องยอดและครอบครัวขอขอบพระคุณค่ายไบต์มิวสิกที่ให้โอกาสน้องยอดได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของบริษัทนะครับ ทางทีมงานก็จะรอติดตามผลงานของน้องและเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ